สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนอรุณสวัสดิ์ทักทายจากประเทศอังกฤษนะคะ สวัสดีสู่พี่สู่น้องสู่ผู้สู่คนผู้ที่อยู่เมืองไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ <laughs> มื้อนี้ยายลินมานั่งแผ่แว่อยู่อ่าอยู่ใน park ตะวันกำลังขึ้นนะคะยายลินคิดว่ามันเป็นภาพที่สวยงามก็เลยนำมาฝากพี่ฝากน้องแล้วก็อยากมาทักทายคันมื้อใดฝนบ่ตกยายลินก็สิคือผู้คือคนแหน่บ่คือหมาตกน้ำปานใดค่ะพี่น้องคะกล้องสั่นบ่คะค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เช้านี้ยายลินก็มาทักทายอ้ายน้องซื่อๆดอกค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งยายลินมีแนวสิเว้านำหน่อยหนึ่งก็คืออ่าขอฝากไว้นิดนึงเนาะค่ะเนาะถึงเรื่องราวต่างๆอ่าข้อคิดคติเตือนใจต่างๆก็ดีเรื่องอุทาหรณ์เตือนใจต่างๆก็ดียายลินขอออกตัวไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อเรื่องราวทุกอย่างที่เว้าออกไปอาจสิไปกระทบกระทั่งหรือว่าอาจสิไปใกล้เคียงกับชีวิตของผู้ใดผู้หนึ่งยายลินก็บ่ได้มีเจตนาก็ขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะเพราะว่ายายลินมีคอนเซปต์ไว้อยู่แล้วว่าเรื่องราวที่นำออกมาเป็นการบอกเตือนผู้ที่บ่ทันได้รู้นะคะผู้ใดที่รู้ไปแล้วก็แล้วไปหรือว่าไผอยากนำมาแบ่งปันซึ่งกันและกันก็ดีเพื่อให้ผู้บ่ทันได้รู้ได้มาเรียนรู้ไปนำกันได้ระแวดระวังตัวเองไปนำกันได้ศึกษาไปนำกันเนาะค่ะเนาะคนเฮาเอาทั้งด้านดีและด้านบ่ดีออกมาเว้าสู่กันฟังเพื่อเป็นแนวทางการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางได้เตือนสติซึ่งกันและกันถ้ายายลินบ่ได้มาอยู่ฝั่งยุโรปยายลินก็คือสิมืดหน้ามัวตาคิดแต่ถึงสิ่งแต่หม้องมันดีๆนั่นล่ะพี่น้องดังนั้นแล้วสิ่งที่ยายลินสื่อสารออกไปก็อยากให้ความรู้ถึงแม้ว่าบุคคลนั้นบ่ได้ถามความรู้จากยายลินแต่ยายลินอยากแบ่งปันประสบการณ์ที่ยายลินได้รู้ได้เห็นเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะให้พี่ให้น้องได้ฟังไปนำกันและอีกอย่างหนึ่ง <laughs> โอ้ยอีกอย่างหนึ่งก็คือ Morning ดีค่ะจากลูกผู้หญิงคนหนึ่งที่จบการศึกษาแค่ป หกเนาะค่ะเนาะดิ้นรนซอยเหลือเจ้าของมาได้จนมื้อนี้ยืนขึ้นมาได้ด้วยลำแข้งเจ้าของยายลินอยากนำเสนออ่าถึงความเข้มแข็งนำเสนอถึงการสู้จั่งใดการอยู่จั่งใดการมีสติให้มากแค่ใดนี่คือสิ่งที่ยายลินสื่อสารนะคะค่ะยายลินบ่ได้มีเจตนาที่สิไปดูถูกดูแคลนหรือว่าอ่ากระทบกระเทียบชีวิตของผู้ใดเพราะว่าชีวิตของทุกๆคนดิ้นรนปากกัดตีนถีบเพื่อที่จะอยู่รอดให้ได้ในแต่ละวันกันทั้งนั้นค่ะเรื่องการดูถูกซึ่งกันและกันเนี่ยยายลินก็บ่เคยคิดอยู่ในหัวอยู่แล้วค่ะ โอ้ย ตะเว็นก็บ่ขึ้นจักเที่ย <laughs> ก็สินั่งอยู่นี่อีกจักหึงหนึ่งหั้นล่ะพี่น้อง พอได้เห็นตะเว็นขึ้นค่ะ มื้อนี้ก็อากาศก็ทรงขมุกขมัวแต่เช้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สายออกมาก็สิมีแดดแหน่จักหน่อย แต่ว่ายายรินก็เตรียมเสื้อกันฝน กางเกงกันฝนใส่กระเป๋าเป้เดินทางมาค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> รถคู่ใจยายรินจอดไว้หั่นค่ะ บริเวณรอบๆ park ยามมื้อเช้าเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นกก็ออกมาหาแมงหาหยังกิน นกออกมาหาแมงหาอิหยังกินเต็มพี่น้อง ตะเว็นลงอีกแล้ว ถ้ามื้อนี้ถ้าบ่ได้เฮ็ดงานน่ะนะ ถ้ายายรินมีโอกาสไปท่าเรือนะ จะได้ภาพที่สวยงามตอนตะวันขึ้นมากๆ เพราะว่าอยู่กับท่าเรือเฟอร์รี่ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ จบไปส่ำนี้ล่ะ <laughs> ยายรินเจ็บตา ตาข้างขวายายรินนี่เจ็บเจ็บพี่น้องเอ้ย จ้องแต่โทรศัพท์หลายก็ได้ ตาปูตาปู ค่ะพี่น้องค่ะยายรินก็สิขอตัวลาไปก่อนนะคะ ผู้ใดเฮ็ดอิหยังอยู่ก็ขอให้มีความสุขสมหวังไปเก็บเห็ดก็ขอให้โชคดีพ้อเห็ดขับรถขับลาก็ให้ตลอดปลอดภัยไปทางใดมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยแคล้วคลาดทุกสิ่งอย่างนะคะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้านะคะยายรินมาทักทายยามเช้าซื่อๆดอกจ้าหวัดดีค่ะ ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณหลายๆ มื้อนี้ฝนบ่ตกค่ะพี่น้องค่ะ เอาบรรยากาศยามมื้อเช้าตีห้ากว่าๆมาฝาก ผู้จั่งหนึ่งก็ยังนอนอยู่เดะล่ะเนาะ